สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุกก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
EP นี้นะคะ มาอัปเดตเพาะเมล็ดโชค 9 ชั้นค่ะ อันนี้นะคะนุชก็ได้ทำการเพาะไปเมื่อวันที่ 3 สิงหานะคะ แล้วก็วันที่ 4 สิงหาค่ะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นของวันที่ 3 สิงหานะคะ 3 สิงหา งอกมาแล้ว เขาก็จะเป็น ขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้มี2เมล็ด เอาที่เมล็ดนี้นะคะ อันนี้น้องงอกมาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ขาวๆแบบนี้ไม่ใช่เชื้อรานะคะ เป็นระบบรากนะคะ เป็นระบบราก ถ้ามือใหม่เจอนะคะ อย่าไปทำการเขี่ยเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ เขาเสียนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เสีย จะทำให้เขาไม่งอกนะคะ อันนี้นุกก็เพาะมาตั้งแต่วันที่ 3ก็โดนน้ำฝนค่ะ โดนน้ำฝนนุชก็เลยไม่ได้รดทุกวันค่ะ ก็โดนน้ำฝน เขาจะงอกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยังงอกมาไม่หมด กระถางตัวนี้นุชจะใส่เยอะค่ะ นุชจะใส่เยอะ อันนี้นุชจะใส่หลายเมล็ดค่ะ นี่เริ่มงอกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ เป็นขาวๆแบบนี้ อันนี้ ขาวๆเขียวๆค่ะ ขาวๆเขียวๆงอกมาแล้ว พวกนี้ก็น่าจะประมาณที่ 3-4 เมล็ด 4-5 เมล็ดค่ะ อันนี้ก็งอกมาแล้วนะคะ อันนี้จะใส่หลายเมล็ด แล้วก็อันนี้จะใส่แค่เมล็ดเดียวค่ะ 1 เมล็ดต่อ 1 กระถางค่ะ 1 เมล็ดต่อ 1 กระถาง
อันนี้ก็จะเป็นแบบถาดเนี่ย อันนี้งอกมาแล้วนะคะ งอกมาแล้วจะเป็น เขียวๆ ส่วนอันนี้ก็จะวางห่างกันค่ะ แต่ว่าก็ รดน้ำแรงบ้างค่ะ แล้วก็โดนฝนบ้างนะคะ เขาก็เลย เม็ดกระดอนกระเด็นเข้าไปหากันแล้วนะคะ ระบบรากค่ะ ขาวๆ ระบบราก นี่งอกมาแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นวันที่4ค่ะ วันที่4 อันนี้เมล็ดใหญ่มากค่ะ เมล็ดใหญ่มาก ฐานนี้นะคะ ฐานนี้เมล็ดใหญ่มาก แบบนี้ก็จะเป็น1เมล็ดค่ะ 1เมล็ดต่อ1กระถาง อันนี้เขาก็จะ ลดแรงเขาก็จะ กระเด็นขึ้นมานะคะ ก็จะกระเด็นขึ้นมา แล้วก็บาง เมล็ดก็คือจะ ฝังไม่ลึกค่ะ ฝังไม่ลึกเวลาที่เราลดก็จะกระเด็นขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็เป็นวันที่4ค่ะเนี่ย งอกมาแล้วนะคะ งอกมาแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเห็นเป็นขาวๆนะคะ เป็นขาวๆ ก็จะเป็นระบบรากฝอยเขา ระบบรากฝอย อันนี้ก็ งอกมาดีค่ะ งอกมาดีนี่ งอกมาดีมากค่ะ รดน้ำเช้าเย็นได้เลย วัสดุปลูกใช้แค่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็วางห่างๆกัน กลบใช้ขุยมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ กลบไว้เลย แล้วก็รดน้ำเบาๆค่ะ ถ้าวางห่างกันเวลาที่เขางอกมา เวลาที่เราไปแยก รากเขาจะได้ไม่พันกันนะคะ ก็งอกมา เยอะค่ะ งอกมาเยอะเลย นี่งอกมาแล้วนะคะ งอกมาแล้ว ก็งอกไวค่ะ จริงๆงอกก่อนหน้านั้นอีกนะคะ งอกมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่านุชไม่ได้อัปเดตค่ะ ก็บางทีฝนตกบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เลยไม่ได้อัปเดตสักทีอ่ะวันนี้ฝนหยุดค่ะ ฝนหยุดก็เลยมาอัปเดตค่ะ เมื่อกี้ก็ตกแรงมากค่ะ ก็เลยรีบมาอัปเดต สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ